เคยไหมครับ อยากได้เมาส์ gaming ที่ปรับตัวได้ตามสไตล์การเล่นของเรา วันนี้เล่นเกม เอฟ พี เอส อยากได้เมาส์ที่มันหันไวๆสะบัดได้คล่องตัว แต่พรุ่งนี้อยากเล่นเกมเก็บเลเวลที่มันต้องกดใช้งานปุ่มเยอะๆ หรือบางทีอยากจะเอาเมาส์เนี่ยไปเชื่อมต่อใช้งานนอกสถานที่กับพวกแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กซึ่งรูปแบบการใช้งานของเราเนี่ยมันหลากหลายมากๆ จนเราอาจจะต้องซื้อเมาส์หลายตัวถูกไหมครับ แต่กับเมาส์ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นเมาส์ที่ฟังก์ชันครบ ตอบโจทย์การใช้งานในแบบที่คุณกำลังตามหาก็ได้ NUBWO X Official Review วันนี้กับ NUBWO X สองหนึ่งศูนย์ Vortex ครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลยครับ NUBWO X สองหนึ่งศูนย์ มาในรูปทรงที่ออกแบบมาสำหรับคนถนัดขวาโดยเฉพาะ มีความ ergonomic จับใช้งานนานๆ จะไม่รู้สึกถึงความเมื่อยล้าที่มือทำให้ตอบโจทย์ทั้งสายทำงานและเล่นเกมที่อยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานนั่นเองครับ ขนาดของเมาส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตรครับ ซึ่งถือว่ามีความเต็มมือมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ชอบจับแบบ palm grip ตัวเมาส์เนี่ยให้ความรู้สึกที่ชนอุ้งมือครับ จับแล้วรู้สึกว่าเต็มไม้เต็มมือดี ซึ่งบริเวณด้านซ้ายที่ใช้นิ้วโป้งเพื่อวางนิ้วเนี่ยจะมีความโค้งเว้าเข้าไปทำให้เวลาจับใช้งานเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติตามหลักสรีรศาสตร์ โดยเมาส์มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม กรัมครับ อาจจะไม่ใช่สายเบาหวิว แต่ก็ให้ความรู้สึกที่มั่นคงแข็งแรง ควบคุมได้ง่าย และลวดลายบนตัวเมาส์ครับจะเป็นแนวไซเบอร์ที่ดูมีความเป็น gaming มากๆ ซึ่งจะมี สอง สีให้เลือกครับก็คือสีขาวและสีดำ แต่ละสีจะมีการตัดสีที่สลับกันด้วย ใครชอบสไตล์ไหนลายไหนก็เลือกได้ตามความชอบเลยนะครับ จุดเด่นที่เห็นชัดเลยนะครับก็คือตัวเมาส์เนี่ยมีปุ่มกดให้เรามากถึง เก้า ปุ่มเลย ตั้งแต่พื้นฐานอย่างคลิกซ้ายขวา Scroll Wheel เมาส์สี่เมาส์ห้า ปุ่มปรับ ดี พี ไอ และที่พิเศษคือ สอง ปุ่มนี้ครับ อยู่บริเวณที่ปุ่มคลิกซ้าย หนึ่ง ปุ่ม และปุ่มบริเวณที่จุดวางนิ้วโป้งอีก หนึ่ง ปุ่ม ซึ่ง สอง ปุ่มนี้จะเอาไว้ใช้งานปรับแต่งเพิ่มเติมผ่านตัวซอฟต์แวร์ได้ และใครที่ชอบไฟ อาร์ จี บี ครับ เมาส์รุ่นนี้ก็มีมาให้แบบจัดเต็ม สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ผ่านซอฟต์แวร์เช่นกันครับ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อครับที่นับว่าเป็นไฮไลท์ของเมาส์รุ่นนี้เลยก็ว่าได้ เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ tri mode หรือว่า สาม รูปแบบในตัวเดียวได้นะครับ โหมดแรกคือเสียบสาย สามารถใช้สาย ยู เอส บี Type C to A เนี่ยเสียบเพื่อใช้งานสำหรับการชาร์จไปเล่นไปได้ หากใครต้องการความเสถียรสูงสุดแบบไม่มี delay เลย โหมดนี้เหมาะมากๆ ซึ่งภายในกล่องจะมีสายเชื่อมต่อ ยู เอส บี มาให้แบบไม่ต้องไปหาแยกนะครับ ส่วนโหมดที่ สอง คือแบบ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แค่เสียบ dongle รับสัญญาณเข้ากับอุปกรณ์เลื่อนสวิตช์ด้านใต้เมาส์ไปที่คำว่า สองจุดสี่ คุณก็พร้อมเล่นเกมได้เลยทันที โดยโหมดนี้ให้การตอบสนองที่รวดเร็วครับ แทบไม่ต่างจากเมาส์แบบมีสาย เหมาะกับการเล่นเกมแบบจริงจังที่ไม่ต้องการให้มีสายมารบกวนครับ และโหมดสุดท้ายคือ Bluetooth ห้าจุดสอง โหมดนี้เหมาะมากสำหรับสายพกพาที่ใช้งานกับอุปกรณ์อื่น อย่างเช่นโน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต หรือแม้แต่สมาร์ททีวี ทำให้ เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ Vortex เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เมาส์ gaming ครับ แต่เป็นเมาส์ที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ จะเล่นเกม ทำงาน หรือว่าใช้งานผ่านทีวีเนี่ยก็ครบเครื่อง แถมยังรองรับทุกระบบปฏิบัติการครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows macOS หรือว่า Android โดยวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธครับรองรับสูงสุด สอง อุปกรณ์ มีปุ่มสลับโหมดให้กดใช้ โดยวิธีการเชื่อมต่อกดคำว่าโหมดค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีนะครับ ตัวบลูทูธจะเริ่มหาสัญญาณ ซึ่งชื่อบลูทูธของเมาส์จะชื่อว่า เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ บี ที หนึ่ง และหากอยากเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์บลูทูธเครื่องที่สองเนี่ยให้กดคำว่าโหมดหนึ่งครั้งครับ ไฟจะมากระพริบที่ช่องที่ สาม และจากนั้นก็ให้เรากดคำว่าโหมดค้างเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้ชื่อบลูทูธจะชื่อว่า เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ บี ที สอง นั่นเอง ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ เมาส์รุ่นนี้ใช้เป็น พี เอ ดับเบิลยู สามสามหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์แบบ optical ไว้ใจได้ในเรื่องของความแม่นยำ โดยเราสามารถปรับค่า ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง หก ระดับเลยจากตัวเมาส์ สูงสุดที่ หนึ่งหมื่น มื่นสองพัน ครับ แล้วก็เริ่มต้นที่ แปดร้อย โดยตัวเมาส์นะครับจะมีค่า ไอ พี เอส อยู่ที่ สามร้อย ครับ แล้วก็ Polling Rate หนึ่งพัน เฮิรตซ์ทำให้การเคลื่อนไหวของเมาส์เนี่ยลื่นไหลและตอบสนองได้ทันที ไม่ว่าคุณจะสะบัดเมาส์เร็วแค่ไหน เซ็นเซอร์ก็ยังจับการเคลื่อนไหวได้ครับ เหมาะกับการเล่นเกม เอฟ พี เอส มากๆ ไม่ว่าจะเป็น Valorant หรือว่า ซี เอส สอง ส่วนสวิตช์คลิกครับก็ไม่ธรรมดาเลย ใช้ของ Huano Switch ที่รองรับการกดได้มากถึง ยี่สิบ ล้านครั้ง ให้ feeling การกดที่แน่น และก็ตอบสนองได้ดีครับ ฉะนั้นเรื่องความทนทานนี่บอกเลยว่าหายห่วงแน่นอน และใครที่เป็นสายปรับแต่ง macro นะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้จัดเต็มจริงๆ สามารถปรับค่าทุกอย่างได้ผ่านซอฟต์แวร์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า ดี พี ไอ โหมดไฟ หรือแม้แต่ macro เอง และตัวเมาส์มีปุ่มให้มากถึง เก้า ปุ่มเลย สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับการตั้งค่า macro และด้วยความที่เป็นเมาส์ไร้สายนะครับแบตเตอรี่ของเมาส์รุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ถ้าคุณปิดไฟ อาร์ จี บี เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดไฟ อาร์ จี บี แบบจัดเต็มเนี่ยก็จะใช้งานได้ประมาณ สามสิบ ชั่วโมง ส่วนเวลาในการชาร์จเนี่ยใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ สามารถเสียบสายไปใช้ไปแล้วก็ชาร์จไปในตัวได้ด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ NUBWO X สองหนึ่งศูนย์ Vortex เนี่ยเป็นเมาส์ gaming ไร้สายที่น่าสนใจมากๆ ด้วยรูปทรงแบบ ergonomic ครับจับถนัดมือใช้ไปนานๆก็ไม่เมื่อยข้อมือแน่นอน แถมฟังก์ชันยังครบครันเชื่อมต่อได้ สาม รูปแบบ มีปุ่มให้มากถึง เก้า ปุ่ม มีเซ็นเซอร์ที่แม่นยำ และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานนั่นเอง รวมไปถึงมีประกัน สอง ปีเต็มจาก NUBWO X Official ด้วยนะครับ ถ้าใครกำลังตามหาเมาส์ทรงนี้ เล่นเกมหลายแนว หรือเป็นคนที่กำลังมองหาเมาส์ตัวเดียวตอบโจทย์ทุกการใช้งาน NUBWO X สองหนึ่งศูนย์ Vortex คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวอุปกรณ์เกมมิ่งเกมดีแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ